การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนโลกที่ไร้สีสันของไอดอลสาว ดูเด็กสาวคนนั้นสิคะ ฉันสังเกตมานานแล้ว แต่งตรงแต่งตัวเนี่ย สีสันไม่ได้เข้ากันเลย
อ๋อ ก็จริงนะคะ บางวันเห็นเลือกสีสันเสื้อผ้ามาอย่างกับลิเก
นั่นสิคะ เป็นเพราะอะไรกันนะ ทั้งที่หน้าตาก็ดี นานะเอ้ย ไม่ใช่กระป๋องสีนี้นะลูกที่ป้าฝากซื้อ แต่ไม่เป็นไร ป้ากินได้
แย่จริงๆ ขออภัยด้วยนะคะ คุณป้า คือว่าหนู
เอาล่ะเอาล่ะ ไม่ต้องพูดอะไรหรอก นานะไม่ได้ผิดหรอกจ้า ป้ารู้ แล้วเนี่ย เรื่องความฝันของหลาน ป้าดีใจด้วยนะจ๊ะ ที่นานะผ่านออดิชั่น
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณป้า
นานะ เดี๋ยววันที่ต้องไป ป้าจะเป็นคนเลือกสีเสื้อผ้าให้เองนะลูก
คุณป้าน่ะ เป็นคนเดียวที่รู้ปัญหาในชีวิตของฉัน แต่แกก็ไม่เคยไปเล่าให้ใครฟัง เอาล่ะ นานะ เพื่อความฝัน เธอน่ะ ต้องมั่นใจในตัวเอง ฉันก็แอบกังวลนะ ถ้าวันหนึ่งใครจะรู้เรื่องนี้ แต่การที่ฉันผ่านออดิชั่น มันทำให้ฉันเริ่มโลภมากซะแล้วสิ
พรุ่งนี้แล้วสินะ
เรื่องสมาชิกอีกคนในวงคาวไว้ของเราสินะ
เอาล่ะ ลีน่า เจด้า อินเตอร์ แล้วก็ซาร่า ทำความรู้จักกันแล้วสินะ นี่คือนานะจ้ะ
ฉัน ซาร่า ยินดีด้วยนะ นานะ ต้อนรับเข้าสู่วงของเรา ขอบคุณจ้ะทุกคนเลย ฉันก็ฝากตัวด้วย ให้ต สิซ้อมกันหามรุ่งหามค่ำเลย เดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำหากาแฟดื่มสักหน่อย จ้า แม่อินเตอร์ ไม่ต้องสงสัยเลย เธอติดกาแฟแน่นอน เอาลูกอมกาแฟฉันไปก่อน เธอก็ด้วยนะนานะ ขอบใจจ้าซาร่ากำลังอยากได้เลยลูกอมกาแฟเนี่ย อะ เอ๋ นี่เธอหยิบ ทำไมเหรอซาร่า ก็ในกระเป๋ามีแค่ลูกอมกาแฟไม่ใช่หรอ นี่ฉันก็หยิบออกมาแล้วไงกาแฟ ขอตัวไปห้องน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนนะ
ซาร่า ทำไมจ้องเขาแบบนั้น มีอะไรเหรอ
มีสิ ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆ ลีน่า
เข้ากับสมาชิกในวงเขาได้เนี่ยก็ดีแล้วลูก นานะ อ่ะ กินซะ เดี๋ยวข้าวจะเย็นชืดหมด
ต้องขอบคุณคุณป้าที่คอยให้กำลังใจนานะมาตลอดนะคะ
จ้ะ ป้าขอให้หลานโชคดีในทุกเรื่องนะ
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our
เรื่องจริงซะด้วย เราบอกให้หยิบอะไร สีอะไรยายนั่นหยิบผิดสีมาหมดทุกอย่าง
ลีน่าน่ารักมาก เหมาะแล้วครับที่เป็น center ของวง
ใช่ ฉันสงสัย เธอทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนี่ ไปสืบมาให้ที อ้าว ก็ถ้าเป็นเรื่องจริงยายนานะ ก็จงใจปิดบังทุกคน ฉันจะเปิดโปงมันเองในงานจับมือนี่แหละ
เดี๋ยวสิ นี่มันเรื่องอะไรกัน นานะเขาปิดบังอะไรเอาไว้
คุณหมอคะ คุณหมอเป็นอีกคนที่รู้เรื่องนี้ แน่นอนว่าคุณหมอไม่เอาข้อมูลแพร่งพรายออกไปอยู่แล้ว ถ้าเป็นไปได้ มันพอมีโอกาสที่ฉันจะหายเป็นปกติไหมคะ
ฟังนะครับ ลีน่า หมอเชื่อว่าถ้า FC บางส่วนเนี่ยเขารักลีน่าจริง เขาจะไม่รังเกียจแม้ว่าลีน่าจะเป็นยังไง
นานะ นานะฟังฉัน เธอใจเย็นๆนะ ตั้งสติก่อน
ไม่จริง พวกเขารู้แล้ว เขาเกลียดฉันแล้วใช่ไหม นานะทำไมทำกันได้ โกหกพวกเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้โกหกนี่ เขาก็แค่ไม่ได้บอก
นี่แต่ผมไม่เห็นด้วยกับการดราม่าครั้งนี้ ทำไมล่ะ คนที่ป่วยมีความผิดปกติทางร่างกายจะไม่มีโอกาสในสังคมเลยเหรอ
นั่นสิ ฉันคนหนึ่งที่ยืนยันว่ายังรักนานะเหมือนเดิม ยิ่งเห็นเธอเป็นแบบนี้ ฉันยิ่งเห็นใจ
ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะ
ผมอยากรู้มากกว่าว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวเรื่องนี้
ฉันรู้ค่ะ ฉันได้ยินด้วยตัวเอง ซาร่า เธอจะว่ายังไง
ลีน่า นี่เธอ
ว่าแล้วเชียวว่ามันจะต้องมีคนที่เข้าใจเยอะกว่า หมอยินดีด้วยนะ นานะ ความฝันของนานะเป็นจริงแล้ว
ต้องขอโทษน้องลีน่าด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการรวม แล้วช่องเนี้ยคิวค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ถึง 2 EP ไม่ได้ ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปนี้จนมาถึงตรงนี้เลย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใช่ อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย